เช้าวันจันทร์ อากาศอุ่นปะทะกับกลิ่นหอมของกาแฟคั่วสด เสียงเครื่องบดเมล็ดกาแฟกลมกลืนไปกับเพลงแจ๊สบรรเลงเบาๆ แสงแดดยามสายลอดผ่านผ้าม่านบางสีครีม อาบใบหน้าและบ่าเล็กของหญิงสาวที่กำลังก้มชงลาเต้ให้ลูกค้า แพรวา หญิงสาวร่างน้อยในชุดผ้ากันเปื้อนสีคาราเมล ปล่อยปอยผมหลุดลุ่ยเล็กน้อยจากการเร่งมือชงกาแฟ ริมฝีปากบางเม้มแน่นอย่างตั้งใจ ทุกการขยับมือของเธอมีจังหวะมีสมาธิ ราวกับศิลปินกำลังลงแปรงบนผืนผ้าใบที่เป็นแก้วกาแฟตรงหน้า เธอไม่รู้เลย ว่าห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว มีสายตาคู่หนึ่ง จับจ้องเธอมาเป็นสัปดาห์แล้ว คิน เทรนเนอร์หนุ่มร่างใหญ่ในเสื้อยืดฟิตพอดีตัว กล้ามแน่นใต้ผ้าเรียบ กำลังยืนรอเครื่องดื่มอย่างเงียบงัน แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยเสียงของหัวใจที่เต้นแรงผิดจังหวะ เพียงเพราะเธอยกแก้วขึ้น หรือแค่หันมายิ้มให้ลูกค้าคนอื่น ลาเต้เย็นไม่หวานมากของคุณคินค่ะ เสียงใสๆดังขึ้นตรงหน้า เธอส่งแก้วมาให้พร้อมรอยยิ้ม แต่มันกลับทำให้เขารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงระฆังในโบสถ์ ขอบคุณครับ วันนี้ดูสดใสกว่าทุกวันเลยนะครับ คำพูดง่ายๆ ออกจากปากชายตัวใหญ่ แต่น้ำเสียงกลับนุ่มจนคนฟังต้องเผลอกระพริบตาช้าๆ แพรวาชะงัก ใบหน้าเล็กมีสีแดงจางตรงแก้ม เธอก้มลงเล็กน้อย พึมพำเบาๆ ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วรีบหันหลังไปหยิบเหยือกนม ซ่อนรอยยิ้มอายๆไว้ใต้ผมที่หล่นลงข้างแก้ม คินยกแก้วขึ้นจิบ แต่สายตายังคงอยู่ที่เธอ แม้รู้ว่าเธอไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้พยายามจะดูน่ารัก แต่ทุกอย่างในตัวเธอดึงดูดเขาอย่างบอกไม่ถูก หญิงสาวตัวเล็กที่ท่าทางไม่ทันเกมโลกกลับทำให้หัวใจผู้ชายที่ผ่านอะไรมามากรู้สึกอยากปกป้อง อยากดูแล อยากสัมผัส คินไม่ได้พูดอะไรอีก เขาเพียงแค่ยิ้มให้ แล้วหมุนตัวเดินออกไปจากร้าน ปล่อยให้เสียงกระดิ่งเหนือประตูดังขึ้นเบาๆตามหลัง แพรวายืนเงียบ ลูบผมที่ระอยู่หลังใบหูอย่างไม่รู้ตัว วันนี้เขายิ้มให้ฉันด้วย เธอคิดในใจ หัวใจดวงเล็กเต้นระรัว ทั้งที่ก็แค่ยืนรอรับกาแฟเหมือนทุกวัน แต่ครั้งนี้ มันต่างออกไป เสียงกระดิ่งหน้าประตูดังขึ้นอีกครั้ง เป็นวันที่3ที่คินกลับมาที่ร้านเดิม เวลาเดิม มุมโต๊ะเดิมที่เขาชอบนั่งเงียบๆริมกระจก แพรวาแอบมองเขาเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะหันไปก้มหน้าก้มตาชงกาแฟให้ลูกค้าคนอื่นต่อ แต่เธอรู้ตัวดี ว่าหัวใจเธอมันกำลังเต้นไม่ปกติอีกแล้ว วันนี้คินมาในเสื้อเชิ้ตพับแขน กางเกงยีนพอดีตัว นาฬิกาเรือนเท่ที่ข้อมือ ทุกอย่างดูสบาย แต่กลับทำให้เขาดูอบอุ่นแบบที่ยากจะละสายตา เขาเดินตรงมายังหน้าเคาน์เตอร์ ยิ้มบางๆให้เธอ ดวงตาคมคู่นั้นทอดมองมาอย่างมั่นใจ แต่ไม่กร้าวร้าว มันมีบางอย่างที่นุ่มนวล ลาเต้เย็นไม่หวานครับ เขาพูดอย่างเคย แพรวาพยักหน้า ก่อนที่เขาจะพูดต่อแบบไม่ให้ตั้งตัว แต่ถ้าเธอชงเอง หวานแค่ไหนผมก็ชอบ มือเล็กที่กำลังถือเหยือกนมชะงักไปครู่หนึ่ง แพรวาหันมามอง สบกับแววตาที่เหมือนเล่น แต่จริงจังอย่างน่าประหลาด เธอหัวเราะเบาๆ เหมือนจะแก้เขินให้ตัวเอง พูดแบบนี้กับลูกค้าทุกคนเลยหรือคะ เปล่าครับ เขาตอบ เสียงทุ้มของเขาราบเรียบ แต่กลับทำให้คำพูดนั้นจริงจังขึ้นหลายเท่า ผมไม่เคยพูดกับใครแบบนี้เลย เพราะผมไม่เคยเจอใครที่อยากรู้จักมากเท่าเธอ แพรวาก้มหน้า พยายามซ่อนรอยยิ้มไว้หลังแก้วที่เธอกำลังจัดเรียง หัวใจของเธอวูบขึ้นอย่างประหลาด มีทั้งอาการร้อนวูบวาบและเย็นวาบวาบสลับกันในอก มันไม่เหมือนการจีบแบบที่เคยเห็นในซีรีส์ แต่มันสั่นไหวจริงๆ คุณเป็นเทรนเนอร์ใช่ไหมคะ เธอถามเสียงเบา คินพยักหน้า ยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะเท้าคางลงกับเคาน์เตอร์ โน้มตัวลงใกล้เธออีกนิด ใช่ครับ ถ้าเธออยากให้ช่วย train ผมยินดีเสมอ ทั้งร่างกายหรือหัวใจ แพรวาตาโต หน้าแดงทันที เธอหลบตาแล้วเดินหนีเข้าหลังเคาน์เตอร์แทบไม่ทัน คินหัวเราะเบาๆ แล้วหยิบลาเต้เย็นที่วางไว้ ก่อนจะเดินกลับไปที่โต๊ะของเขา ในมือเขา ยังถือกระดาษเล็กๆใบหนึ่ง เขาเขียนอะไรไว้ แล้ววางมันลงข้างแก้วกาแฟก่อนเดินจากไป แพรวากลับออกมาดูโต๊ะหลังจากเขาออกจากร้านไป เธอเห็นกระดาษใบนั้น ตัวหนังสือของผู้ชายแข็งแรง ชัดเจน วันนี้เธอยิ้มสวยกว่ากาแฟแก้วไหนในร้านนี้ ถ้าพรุ่งนี้ยังยิ้มแบบนี้อีก ผมจะถือว่ามันเป็นของผมแล้วนะ คิน แพรวายืนนิ่ง นิ้วเรียวแตะกระดาษใบนั้นเบาๆ ริมฝีปากเธอขยับยิ้ม โดยไม่รู้ตัว แต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความหวั่นไหว เธอไม่เคยถูกจีบแบบนี้มาก่อน ไม่เคยรู้สึกถูกมองเป็นพิเศษขนาดนี้ และไม่รู้เลยว่าความรู้สึกนี้จะพาเธอไปไกลแค่ไหน หลายวันผ่านไป เขามาทุกวัน ในเวลาเดิม นั่งโต๊ะเดิม และทิ้งคำหวานไว้ให้เธอเสมอ ไม่ว่าจะด้วยคำพูด รอยยิ้ม หรือสายตาที่มองมาอย่างไม่เคยเปลี่ยน แพรวาเริ่มคุ้นกับการมีเขาในร้าน คุ้นกับกลิ่นกายอุ่นๆเวลาเขาโน้มตัวถามเมนูใหม่ คุ้นกับรอยยิ้มที่ทำให้ใจเธออ่อนแรง และที่สำคัญ เธอเริ่มรอคอยโดยไม่รู้ตัว วันนี้มีครัวซองไส้ใหม่ลองไหมคะ แพรวายื่นกล่องเล็กๆให้เขา สายตาเธอหลบไม่พ้นจากหน้าเขาได้นานนักอีกแล้ว คินรับของ แล้วเอ่ยเบาๆข้างหู ผมว่าผมเจอเมนูโปรดแล้วนะ คือเธอ หญิงสาวหัวเราะพรวด แล้วรีบเอาผ้าเช็ดมือบังหน้า แดงเถือกจนไม่กล้าสบตาเขาต่อ คินไม่พูดอะไร แต่ก็ไม่ละสายตาจากเธอเลย เขาไม่ได้เร่ง ไม่เคยแตะต้องแม้ปลายแขน แต่เธอรู้ว่าเขากำลังรอให้เธอเชิญเขาเข้ามา และหัวใจเธอก็เริ่มแง้มประตูทีละบาน บางคืน แพรวากลับมานั่งมองมือถือ อ่านข้อความสั้นๆจากคินที่ส่งมาหลังร้านปิด วันนี้เหนื่อยไหม ถ้าอยากฟังเสียงผม บอกได้นะผมจะโทรหาทันที บางทีเธอตอบ บางทีเธอแค่ยิ้มแล้วกอดมือถือแน่น มันเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อบอุ่น นุ่มนวล และแฝงด้วยแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เธออยากรู้จักเขาให้มากขึ้นอีก จนกระทั่ง เย็นวันหนึ่งหลังร้านปิด แพรไปกินข้าวเย็นกับผมไหม คินถาม เพียงแค่ยื่นข้อเสนอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจ แพรวานิ่ง ใจเต้นแรง แต่ในขณะเดียวกัน ก็อยากลองเปิดโลกอีกด้านให้ตัวเองได้รู้จัก เธอพยักหน้าช้าๆ ไม่ใช่เพราะอยากเอาใจใคร แต่เพราะลึกๆแล้ว เธอเองก็อยากอยู่ใกล้เขา และนั่น คือครั้งแรกที่หญิงสาวผู้ไม่เคยออกเดทกับใครยอมก้าวเท้าออกจากขอบเขตที่เคยปลอดภัย เธอไม่รู้เลยว่า ค่ำคืนนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปอีกขั้น เสียงเพลงบอสซาโนวาเบาๆคลอในร้านอาหารเล็กสไตล์ยุโรป โต๊ะริมหน้าต่างถูกจองไว้แล้ว แสงเทียนสั่นไหวสะท้อนใบหน้าหญิงสาวตัวเล็ก ในชุดเดรสเรียบง่ายสีขาวครีม เธอเม้มปากแน่นเล็กน้อย พยายามกลั้นไม่ให้มือน้อยๆ สั่น เธอสวยมากคืนนี้ คินพูดเบาๆ แต่แววตาเขากลับชัดเจนและมั่นคง แพรวายิ้มเก้อเก้อ ปกติก็แค่เสิร์ฟกาแฟไม่เคย แต่งแบบนี้เลยค่ะ แต่ผมดีใจที่เธอแต่งเพื่อมาเจอผม คำพูดนั้น ทำให้หัวใจเธอร้อนวูบเหมือนถูกกระซิบที่ข้างคอ คินเลือกไวน์แดงอย่างดี เขาไม่ได้ยัดเยียด เพียงแต่ยกแก้วขึ้นอย่างอ่อนโยน แล้วกระดกเบาๆรอเธอจิบตาม แพรวาถือแก้วในมือ สัมผัสริมฝีปากกับขอบแก้วเย็นเยียบ กลิ่นผลไม้เข้มข้นกระทบจมูก และรสชาติฝาดนิดๆทำให้เธอหลับตาอย่างประหลาดใจ รู้สึกยังไง เขาถาม เธอหัวเราะน้อยๆ มันแปลกดีค่ะ ข้างในมันอุ่นแต่ข้างนอกมันเย็น เหมือนใจฉันตอนนี้เลย คินยิ้มกว้าง ไม่ใช่ยิ้มแบบนักล่า แต่ยิ้มแบบผู้ชายที่กำลังหลงใครสักคนเข้าไปเต็มหัวใจ ถ้าเธอเริ่มเวียนหัวบอกผมนะ แต่ถ้าแค่เวียนหัวเพราะเขิน อันนั้นผมจะถือว่าได้ผลแล้ว เธอหัวเราะ แต่ก็รู้สึกได้ว่าแก้มเริ่มร้อนจริงๆ การสนทนาดำเนินไปเรื่อยๆ ไม่รีบไม่เร่ง เหมือนบทเพลงที่ค่อยๆขึ้นโน้ต พาเธอเข้าสู่จังหวะที่เรียบ แต่มีแรงดึงดูดแปลกประหลาด ค่ำคืนนี้ เธอไม่ได้รู้สึกเหมือนผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงข้ามกับหนุ่มหล่อในฝัน แต่เธอรู้สึกเหมือนเขาเห็นเธอจริงๆ หลังอาหารจบลง คินไม่ได้ชวนไปต่อ แต่เพียงแค่เอ่ยเบาๆด้วยน้ำเสียงนุ่มที่สุดที่เธอเคยได้ยิน ให้ผมไปส่งไหม แพรวานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง มองเขาอย่างครุ่นคิด ก่อนจะพยักหน้า ทั้งสองเดินเคียงกันออกจากร้าน อากาศค่ำนี้เย็นสบาย แต่ระยะห่างระหว่างกันอุ่นขึ้นเรื่อยๆ ภายในรถ คินไม่พูด มีเพียงเพลงแจ๊สบรรเลงเบาๆ ขณะที่มือข้างหนึ่งวางสบายบนพวงมาลัย และอีกข้างวางสงบข้างตัว ราวกับไม่อยากละเมิดความรู้สึกของเธอ แพรวามองเขาเงียบๆ หัวใจเธอเต้นแรง แต่เป็นจังหวะที่ไม่อยากหยุดฟัง จนเมื่อรถจอดหน้าหอพัก เขาหันมามองเธอ สายตาคู่นั้นเหมือนกำลังเปิดบางอย่างที่ลึกที่สุดในใจเขาให้เธอเห็น แพร ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใคร ผมชอบเธอจริงๆ และผมอยากขอเป็นแฟนเธอ ประโยคนั้น พูดออกมาเรียบง่าย ไม่มีดอกไม้ไม่มีดนตรีใหญ่โต แต่มันซื่อตรงจนเธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน แพรวายิ้ม พยักหน้าช้าๆ ค่ะ เธอไม่รู้ว่าทำไมตัวเองถึงมั่นใจขนาดนี้ แต่ดวงตาเขาไม่เคยหลอกเธอเลย คินยื่นมือมาแตะแก้มเธอเบาๆ ไล้นิ้วช้าๆเหมือนสำรวจ ก่อนจะก้มลงจูบหน้าผากเธออย่างอ่อนโยนที่สุด ไม่มีคำพูดใดๆต่อจากนั้น แต่ค่ำคืนนี้ โลกของเธอได้เปิดกว้าง และเขาคือคนแรกที่เดินเข้ามา ห้องพักเล็กของแพรวา เงียบสงบ มีเพียงแสงสลัวจากโคมไฟหัวเตียง และเสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ เธอเปิดประตู ก้าวเข้ามาก่อน แล้วหันกลับไปมองเขา ผู้ชายที่ยืนอยู่หน้าห้อง ในแสงไฟนวลอุ่นเขาดูสงบ อบอุ่น เหมือนจะรอให้เธอเป็นคนตัดสินใจ เข้ามาก่อนสิคะ เสียงเธอสั่น แต่นั่นก็เป็นคำเชิญ คินเดินเข้ามา ช้าๆ ราวกับไม่อยากทำให้เธอตกใจ เขาไม่ได้แตะตัวเธอเลย เพียงแค่นั่งลงที่ขอบเตียง สายตาหวานอย่างที่ไม่เคยมีใครมองเธอแบบนี้มาก่อน แพรวาถอดเสื้อคลุมแขวนไว้ที่เก้าอี้ เส้นผมตกลงมาคลอใบหน้า เธอหันกลับมา และพบว่าเขายังมองเธอเหมือนเดิม คุณดูผ่อนคลายดีนะคะ เธอพูด เพราะผมรู้ว่าอยู่ใกล้เธอแล้วปลอดภัย เขาตอบ เสียงนุ่มทุ้ม มีน้ำหนักพอดีกับคำว่าจริงใจ คินยื่นมือออกมา เชิงถามโดยไม่พูด แพรวาเอื้อมมือไปวางในมือเขา มือเขาใหญ่อุ่นและแน่น แต่สัมผัสเบาเสียจนเธอหลับตา แล้วในขณะที่เธอกำลังจะพูดอะไรสักอย่าง เขาลุกขึ้น ค่อยๆยืนตรงหน้าเธอ แล้วใช้ปลายนิ้วไล้เส้นผมที่ตกคลอแก้ม แพร ผมขออนุญาตนะ เสียงเขาไม่ใช่คำถาม แต่เหมือนบทกวีที่รอให้เธอพยักหน้า และเธอก็พยักหน้า เขาก้มลงแนบหน้าผากกับเธอ ลมหายใจอุ่นแนบแก้ม จูบแรกเบาเหมือนขนนก แต่สะเทือนลึกไปถึงกลางอก เขากอดเธอไว้ ไม่แน่น แต่เต็มไปด้วยความหมาย เหมือนจะบอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอ แพรวาบอกเขา ฟังเสียงหัวใจที่เต้นอย่างหนักแน่นใต้แผลนอกกว้าง เธอไม่เคยรู้ว่า ผู้ชายคนหนึ่งสามารถทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยได้ขนาดนี้ เสียงลมหายใจของเขา อบอุ่นและมั่นคง และทุกการสัมผัส ไม่มีเร่งร้อน ไม่มีครอบครอง มีเพียงความตั้งใจที่จะใกล้ชิดอย่างแท้จริง เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเมื่อไรเธอปล่อยให้เขาจูบที่ลำคอ เมื่อไรเธอเริ่มไล้มือไปตามแขนเขา เมื่อไรเขาเริ่มแนบชิดจนแผ่นอกเขาแนบกับหน้าอกเธอ และเมื่อเธอรู้ตัว ก็พบว่าเธอไม่ได้ต่อต้านแม้แต่นิดเดียว เพราะหัวใจเธอได้ยินคำตอบของเขา ตั้งแต่ก่อนเขาจะเอ่ยปาก แพรวาหลับตา แต่ทุกประสาทสัมผัสกลับตื่นเต็มที่ กลิ่นกายของเขา อุ่นและเย้ายวนในแบบที่ไม่อาจอธิบาย เสียงลมหายใจของเขา ลึกหนักแน่นแต่นุ่มนวล ปลายนิ้วของเขา ลูบไล้แผ่นหลังของเธออย่างแผ่วเบา ช้าราวกับต้องการจดจำผิวเนื้อนี้ไว้ทุกตารางนิ้ว มือเธอไล้ผ่านต้นแขนแกร่ง ผ่านอกที่แน่นเหมือนหินสลัก ร่างเขาแข็งแรง แต่กลับกอดเธอด้วยแรงที่พอดี ราวกับกลัวว่าเธอจะแตกสลาย คิน เธอเรียกชื่อเขาเบาๆ ในลมหายใจที่สะดุด เขาเงยหน้าขึ้น สบตาเธอ แววตานั้นเต็มไปด้วยไฟอุ่น แต่ไม่เร่งเร้า แพรถ้าเธอไม่พร้อมเราหยุดได้ทันที เสียงเขาสั่นนิดๆ แต่เต็มไปด้วยความเคารพในตัวเธอ แพรวามองเขา แววตาของเธอสะท้อนแสงเทียนจากมุมห้อง เธอไม่ตอบด้วยคำพูด แต่ประคองใบหน้าเขาขึ้น แล้วแนบริมฝีปากลงอย่างเต็มใจ และนั่น คือคำตอบ ร่างกายทั้งสองเริ่มเรียนรู้กันและกัน มือเขาอ่อนโยนกับทุกสัดส่วน มือเธอสั่นนิดๆ แต่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากสัมผัส เสื้อเชิ้ตของเขาหลุดจากตัว เผยให้เห็นแผ่นอกที่ใหญ่แน่น กล้ามเนื้อไล่เรียงเป็นมัด ลำคอหนา ลมหายใจเขาเริ่มถี่ขึ้น แต่สายตายังจับจ้องเธออย่างละมุนละไม แพรวามองร่างเขา นิ่ง เธอไม่เคยเห็นใครที่ใหญ่แบบนี้มาก่อน ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่ทุกส่วนของเขาโต ทั้งความอบอุ่น ทั้งแรงดึงดูด และยิ่งเธอสังเกต ยิ่งทำให้เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างเงียบงัน เขารับรู้สายตานั้น แต่ไม่พูดอะไร เพียงแค่ประคองเธอลงบนเตียง จูบเบาๆที่ไหล่ แล้วไล้ริมฝีปากลงช้าๆไปตามแนวกระดูกไหปลาร้า บอกผมได้ตลอดนะถ้าเธอไม่ไหว แพรวาหลับตา พยักหน้า ร่างเธอสั่นนิดๆ แต่ไม่ใช่เพราะกลัว เป็นเพราะรอ ในแสงไฟสลัว ผิวกายสองร่างเริ่มแนบชิด เสียงหอบเบาๆ เสียงเนื้อแนบเนื้อ ลมหายใจสอดประสานกันราวกับเต้นรำ ทุกสัมผัสของเขา สอนเธอให้รู้จักโลกอีกใบที่ไม่เคยเข้าไป และทุกการตอบรับของเธอ สอนเขาให้ช้าลงอ่อนโยนขึ้นลึกซึ้งขึ้น จนแทบลืมหายใจ คืนนั้น ไม่มีใครพูดอะไรอีก นอกจากเสียงเรียกชื่อกันในจังหวะที่ใจเต้นตรงกัน คืนนี้ยังไม่จบ แต่หัวใจของเธอเหมือนถูกหลอมละลายจนแทบจับตัวไม่ทัน ร่างเขาแนบสนิท ทั้งไหล่แผ่นอกต้นขา ทุกสัมผัสที่ทอดทับมาบนตัวเธอ ทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังละลายไปกับผืนเตียง แพรวาหายใจถี่ เปลือกตาหลับแน่นแต่ทุกประสาทสัมผัสกลับเปิดกว้าง คินยังคงอ่อนโยน แต่การเคลื่อนไหวของเขาชัดขึ้นหนักแน่นขึ้น เหมือนคลื่นที่ไม่แรงทันที แต่ค่อยๆซัด ครั้งแล้วครั้งเล่า จนน้ำในใจเธอสั่นสะเทือนทุกจุด เธอไม่เคยคิดว่าผู้ชายคนหนึ่งจะใหญ่ได้ขนาดนี้ ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่เป็นความรู้สึกทั้งหมดที่เขาทิ้งไว้ในตัวเธอ เสียงครางแผ่วเบาหลุดออกจากลำคอ เธอไม่อาจกลั้นไว้ได้อีก เพราะทุกจังหวะที่เขาสอดประสานมันพาเธอไปยังพื้นที่ที่ไม่เคยมีใครแตะ แพรเขากระซิบชิดใบหู เสียงทุ้มแผ่วร้อนแรงแต่สั่นเล็กน้อย ผมจะไม่ไปไหน คุณไม่ใช่แค่คนที่ผมอยากอยู่ด้วยคืนนี้ แต่คือคนที่ผมอยากตื่นมาเห็นในทุกเช้า คำพูดนั้น เหมือนหยาดน้ำค้างหยดสุดท้ายที่ทำให้ดอกไม้ในใจเธอบานเต็มที่ เธอหลับตาแน่น ยกมือประคองใบหน้าเขา แล้วจูบตอบอย่างเต็มใจที่สุด เสียงลมหายใจของทั้งคู่สอดประสาน จังหวะร่างกายแนบแน่น แรงกระแทกแผ่วบ้างหนักบ้าง แต่ทุกครั้งที่เธอส่งเสียงออกมาเขาจะก้มลงจูบเพื่อให้เธอลืมความประหม่า แพรวาไม่เคยรู้ว่าการถูกเติมเต็มทั้งในความหมายทางร่างกายและหัวใจจะอบอุ่นได้ขนาดนี้ และเธอไม่อยากให้ค่ำคืนนี้จบลงเลย หลังจากนั้น ทั้งคู่กอดกันบนเตียง ไม่มีบทสนทนา มีเพียงมือของเขาที่ลูบผมเธอช้าๆ เหมือนกำลังขอบคุณเธอในความเงียบ แพรวายิ้มในอ้อมกอดเขา รู้สึกได้ถึงความเหนื่อยอ่อนของร่างกาย แต่หัวใจกลับเต้นสม่ำเสมอ ด้วยความสบายใจที่ไม่เคยมี เช้าแรกของวันใหม่ แสงแดดลอดผ่านผ้าม่านบางสีอ่อน อาบไล้ใบหน้าแพรวาที่นอนสงบอยู่ในอ้อมกอดของคิน แขนของเขาโอบแน่น แนบแน่นเสียจนเธอไม่อยากขยับ กลิ่นกายอุ่นๆจากเขายังอยู่ รอยสัมผัสจากค่ำคืนที่ผ่านมายังล่องลอยในอากาศ และหัวใจของเธอยังเต้นอยู่ในจังหวะเดียวกับเขา แพรวาเอียงหน้ามอง เห็นเส้นผมยุ่งๆของชายหนุ่มที่หลับพริ้ม คิ้วเข้มเริ่มคลาย และริมฝีปากที่เมื่อคืนนั้นทั้งกระซิบ ทั้งจูบเธอบัดนี้สงบลงในความฝันที่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับใคร แต่เธอรู้ดีว่าคืนนี้ไม่ใช่ความฝัน เธอค่อยๆจูบหน้าผากเขา แล้วซบลงกับแผ่นอกอุ่นอีกครั้ง เวลาผ่านไปหลายเดือน จากการพบกันในร้านกาแฟ จากสายตาที่แอบมอง จากคำหวานที่หยอกเล่นในแต่ละวัน ตอนนี้ พวกเขาไม่ใช่แค่คนรัก แต่คือหุ้นส่วนชีวิต ทั้งคู่ตัดสินใจเปิดร้านเล็กๆร่วมกัน ที่มุมเมืองซึ่งอบอุ่นพอสำหรับกาแฟถ้วยโปรด และเงียบพอสำหรับคนสองคนที่อยากฟังเสียงหัวใจกันและกัน ร้านเล็กๆชื่อ Kin and Prae ถูกออกแบบให้มีมุมกาแฟและมุมฟิตเนสเล็กๆ เขาชงโปรตีนปั่น เธอชงลาเต้ เสียงหัวเราะของแพรวา ดังในร้านนี้บ่อยขึ้น และเสียงทุ้มของคินยังคงเรียกชื่อเธอด้วยความรักทุกวัน พวกเขาเรียนรู้ที่จะเติบโต เรียนรู้ที่จะรับผิด และเรียนรู้ว่า ความสุขไม่ได้มาจากการมีใครสักคนที่ perfect แต่มาจากการยอมให้ใครบางคนเข้ามา มองเห็นความไม่สมบูรณ์ในตัวเรา และยังรักอยู่อย่างเต็มใจ ความรักบางครั้งก็เข้ามาในรูปของลูกค้าคนหนึ่ง บางครั้งก็เริ่มจากคำพูดธรรมดา บางครั้งก็เกิดขึ้นจากการกล้าก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย และบางครั้ง ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การได้กัน แต่คือการอยู่กันในทุกวันที่ไม่มีใครอยากไปไหนอีกแล้ว หากคุณรู้สึกอินกับความรักขอฝากกดติดตามกดไลค์และร่วมคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์ของคุณได้เลยค่ะ ใครเคยตกหลุมรักลูกค้าประจำเหมือนแพรวาบ้าง หรือเคยโดนเทรนเนอร์กล้ามโตสั่นใจแบบคินไหม เล่าให้ฟังในคอมเมนต์นะคะ แล้วเจอกันเรื่องต่อไปค่ะ